สวัสดีค่ะนักเรียนมาเจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้นะคะ teacher ก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ สำหรับนักเรียนที่ส่งงานมาแล้วนะคะ teacher ก็มีการตรวจเช็คให้กับนักเรียนทุกคนนะคะที่ส่งงานมา เราจะนับเวลาเรียนกันนะคะตั้งแต่เมื่อวานนะคะดังนั้น teacher อยากให้นักเรียนทุกคนส่งงาน teacher ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาในบทเรียนกันนะคะเราต้องมาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัด นักเรียนแสดงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสามในพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนดได้ ต่อไปจุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายและการแสดงความเคารพพระรัตนตรัยได้ สอง เห็นคุณค่าและเคารพพระรัตนตรัย สาม ปฏิบัติตนศรัทธาต่อพระรัตนตรัยได้ถูกต้องและเหมาะสม ค่ะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยที่สองเรื่องของพระธรรมนะคะ หัวข้อย่อยก็คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ค่ะนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าทำไมชาวพุทธจึงต้องมีการสวดมนต์ไหว้พระ มาดูอันดับแรกกันนะคะก็คือเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยซึ่งได้แก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะคะอันดับที่สองก็คือเพื่อทำให้จิตใจ สงบนะคะและก็มีสมาธิ ลำดับต่อไปนะคะนักเรียนมาดูความหมายของพระรัตนตรัยกันนะคะพระรัตนตรัยหมายถึงอะไร ทราบไหมคะ พระรัตนตรัยก็หมายถึงแก้วอันประเสริฐสามประการซึ่งได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะพระพุทธได้แก่ใครนะคะพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้านะคะส่วนพระธรรมคืออะไร พระธรรมก็คืออะไรคะนักเรียนพระไตรปิฎกนะคะอันนี้ก็คือพระธรรม นะคะต่อไปพระสงฆ์นะคะพระสงฆ์ก็คือพระ สงฆ์คือ สาวกของพระพุทธเจ้านะคะคือผู้ที่สืบทอดนะคะ คำสั่ง จากพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะมาอบรมสั่งสอนให้กับ ศาสนิกชนทั้งหลายนะคะอันนี้คือพระสงฆ์อย่าลืมนะคะว่าพระพุทธตัวแทนของพระพุทธก็คือนะคะนี่เป็นพระพุทธเจ้านะคะส่วนพระธรรมก็คือหลักธรรมคำสอนต่างๆนะคะ ส่วนพระสงฆ์ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้า อย่าลืมกันนะคะ ค่ะมาดูความหมายของพระรัตนตรัยนะคะอันดับแรกเลยนะคะที่เธอพูดไปข้างต้นแล้วว่าพระพุทธก็คือใครพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าซึ่งตรัสรู้และทรงสั่งสอนให้ผู้อื่นรู้ตามนะคะสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธรูปนะคะลำดับต่อไปก็คือพระธรรมพระธรรมคืออะไรพระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งได้บันทึกรวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกนะคะอันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนต่างๆของพระพุทธเจ้านะคะส่วนสุดท้ายก็คือพระสงฆ์พระสงฆ์คือใครพระสงฆ์ก็คือพระภิกษุที่บวชในพระพุทธศาสนาเพื่อศึกษาและปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและก็เผยแพร่นะคะหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าให้แก่ประชาชนนะคะหรือว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง การแสดงความเคารพนะคะพระรัตนตรัยทำอย่างไร นะคะมาดูกันพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่เคารพสูงสุดในพระพุทธศาสนานะคะชาวพุทธควรแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยให้ถูกต้องและเหมาะสม ลำดับต่อไปนะคะมาดูการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้านะคะหรือว่าพระพุทธนั่นเอง เราจะทำความเคารพพระพุทธรูปนะคะแล้วก็เพื่ออะไรเพื่อระลึกถึงนะคะระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้านะคะที่ท่านได้อบรมสั่งสอนนะคะ ต่อไปก็คือได้ศึกษาและปฏิบัติตามพระจริยวัตรนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นพระธรรมพระธรรมก็คือเพื่อระลึกพระพุทธนะคะพุทธคุณในการสวดมนต์สรรเสริญนะคะศึกษาให้เข้าใจและปฏิบัติตามสุดท้ายก็คือส่งเสริมและชักชวนให้มาปฏิบัติธรรมกันนะคะ ค่ะลำดับสุดท้ายนะคะก็คือพระสงฆ์นะคะเราจะปฏิบัติกับพระสงฆ์อย่างไรนะคะเพื่ออะไรเพื่อระลึกถึงพระคุณและแสดงความเคารพนะคะบำรุงด้วยปัจจัยสี่นะคะต่อไปปฏิบัติตนเป็นคนดีตามคำสั่งสอนของพระสงฆ์สุดท้ายก็คือช่วยเหลือพระสงฆ์ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะนักเรียนเราจะมาดูการศรัทธาต่อพระรัตนตรัย อันดับแรกเลยนักเรียนต้องมารู้ก่อนว่าศรัทธาคืออะไร ศรัทธาก็คือความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาไม่เชื่องมงาย ชาวพุทธควรศรัทธาต่อพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัติตนดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือศรัทธาต่อพระพุทธ คือเชื่อมั่นในพระคุณของพระพุทธเจ้า ได้แก่พระปัญญานะคะ พระวิสุทธิคุณ และพระกรุณาธิคุณนะคะ อันนี้คือศรัทธาต่อพระพุทธนะคะ ต่อไปศรัทธาต่อพระธรรมก็คือการเชื่อมั่นในหลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าสามารถทำให้ผู้ปฏิบัติมีชีวิตอยู่อย่างสงบร่มเย็นไม่เดือดร้อนนะคะ ลำดับสุดท้ายก็คือการศรัทธาต่อพระสงฆ์ คือเชื่อมั่นในพระสงฆ์เราควรให้ความเคารพกราบไหว้อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์ด้วยปัจจัยสี่เพื่อให้ท่านมีกำลังกายกำลังใจในการศึกษาหลักธรรมและนำหลักธรรมออกมาเผยแพร่ให้กับประชาชนนะคะ ได้รู้และปฏิบัติตามต่อไปค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะนักเรียน รูปภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพของพระสงฆ์กำลังศึกษาหลักธรรมนะคะ หลักธรรมนี้ก็คือคัมภีร์พระไตรปิฎกนั่นเองนะคะ ต่อไปลำดับที่สองก็คือพระสงฆ์นำหลักธรรมมาเผยแพร่ให้กับพุทธศาสนิกชนหรือว่าเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ นี่คือกิจกรรมของพระสงฆ์ ลำดับต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูกิจกรรมการสำรวจนะคะสำรวจการปฏิบัติตนของนักเรียนเนี่ยเป็นแบบไหน สำรวจตนเองว่าได้ปฏิบัติตนต่อพระรัตนตรัยอย่างไรนะคะ อันดับที่หนึ่งก็คือศรัทธาต่อพระพุทธ นักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกก็คือการกราบไหว้บูชาใช่ไหมคะ ลำดับที่สองก็คือระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ปฏิบัติตนตามพระจริยวัตรนะคะ ต่อมาอันดับที่สองก็คือศรัทธาต่อพระธรรม ศรัทธาต่อพระธรรม นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ก็คือหนึ่งสวดมนต์สรรเสริญ นักเรียนสามารถสวดมนต์ได้ไหมคะ อ่า teacher ว่านักเรียนต้องสวดได้แน่นอนนะคะลำดับที่สองก็คือนำหลักธรรมนะคะมาปฏิบัติตน เราได้ศึกษาพระธรรมแล้วเราก็สามารถนำมาปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะลำดับที่สามก็คือส่งเสริมและแนะนำให้คนอื่นปฏิบัติตามนะคะอันนี้คือการเผยแพร่ศาสนานั่นเองต่อไปลำดับสุดท้ายก็คือศรัทธาต่อพระสงฆ์นักเรียนทำอย่างไรการศรัทธาต่อพระสงฆ์ก็คือการกราบไหว้นะคะลำดับที่สองคืออะไรคะบำรุงด้วยปัจจัยสี่แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนสุดท้ายก็คือช่วยเหลือในกิจกรรมหรืองานอื่นๆของพระสงฆ์นะคะสิ่งที่เราสามารถทำได้นะคะอันนี้ก็คือการสรุปย่อๆให้นักเรียนได้ทราบว่าเรามีความศรัทธานะคะต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไรได้บ้างนะคะ เอาละค่ะเราได้เรียนไปแล้วนะคะเกี่ยวกับหลักธรรมต่างๆของศาสนาพุทธนะคะที่นักเรียนต้องเรียนนะคะวันนี้ teacher ก็มีงานให้นักเรียนทำอย่างเช่นเคยนะคะก็คือให้นักเรียนทำหน้า ยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วก็ยี่สิบสอง นะคะนักเรียนสามารถไปดูในหนังสือได้นะคะ กิจกรรมที่เจ็ดเขาบอกว่าการปฏิบัติตนต่อพระรัตนตรัยผู้ฝึกปฏิบัติตนต่อพระรัตนตรัยและ ทำกิจกรรมที่กำหนดให้ดูภาพแล้วระบุว่า ชาวพุทธควรปฏิบัติตนอย่างไรนะคะอย่างเช่นพระพุทธนักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าข้อที่หนึ่งเขาให้อะไรมาลูก ให้พระพุทธมาใช่ไหมคะ ดังนั้น เรามาดูกันนะคะว่า เราจะต้องเขียนอย่างไร นักเรียนก็เขียนว่าชาวพุทธควรปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์ดังนี้ มีอะไรบ้างหนึ่ง เคารพบูชาพระพุทธด้วยการกราบไหว้ ตัวอย่างที่เชื่อทำให้หนึ่งข้อแล้วนะคะ ข้อหนึ่งก็คือเคารพบูชาพระพุทธด้วยการกราบไหว้ต่อไปข้อที่สองอะไรอีกข้อที่สามอะไรอีกนะคะทำมานะคะ teacher มั่นใจว่านักเรียนต้องทำได้นะคะ ทำแค่สองหน้า ถ้านักเรียนคนไหนที่ฟังที่ teacher อธิบาย นักเรียนก็สามารถตอบคำถามได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้ เราเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ